พี่น้องเอ้ย อย่าสิไลลืมทิมพงพันธุ์พี่น้องเก่าเฮาเด้อ อย่าสิละโคตรเสียหนีไปย่องผู้อื่นดี หันมาฟังลำมรดกอีสานเฮาเด้อน้องพี่น้องพี่ชาวอีสาน สวัสดีครับ กับผมปอฉลาดน้อยส่งเสริมศิลปินแห่งชาติ อ่าขอกราบสวัสดีกับพี่กับน้อง อ่าสู่ขู่สู่คนเด้อลูกหลานเกิดใหม่ใหญ่รุ่น อ่าคุณพ่อปอฉลาดน้อยส่งเสริมได้มาบอกลูกบอกหลานว่าคุณพ่อได้ตั้ง อ่าช่อง YouTube แล้วเด้อ เพื่ออนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมหมอลำพื้นบ้านของเฮา หมอลำแต่พ่อแต่แม่มรดกอีสานของเฮา คันได้ยินเสียงแคนเสียงลำ อยู่ไสว่าซั่นอยู่ต่างประเทศอยู่ประเทศนอกอยู่ทั่วโลก อ่ามีคนไทยอยู่ไสมีคนลาวอยู่ไสก็ฟังคุณพ่อปอฉลาดน้อยก็ขอขอบคุณลูกหลานที่ไปทำงานอยู่ต่างประเทศอยู่อเมริกาอยู่แคนาดาอยู่อ่าสวิตเซอร์แลนด์อยู่เยอรมันอยู่เกาหลีอยู่ไต้หวันอ่าและอยู่อ่าญี่ปุ่นอยู่ออสเตรเลีย อ่าทุกหม่องทุกที่ทุกมุมอยู่ในทั่วโลกเด้อ คุณพ่อนี่ ขอฝากช่อง YouTube ของพ่อซอยกดไลค์กดแชร์ซอยกด Subscribe คุณพ่อเนี่ยเด้อพอสิเอาหมอลองหมอลำเก่าๆใหม่ๆมาฝากพี่ฝากน้อง ขอให้โปรดติดตามคุณพ่อเมื่อนี้พอได้นำ <coughs> เอาเสียงลำของคุณพ่อนี่ล่ะมาเปิดทางมาเปิดช่อง เพื่อเสียงพี่น้องลูกหลานได้รู้จักคำว่าหมอลำ นะครับหมอลำก็มีหลายประเภท มีประเภทลำพื้นเดี๋ยวนี้มันหมดไปแล้วล่ะ ลำพื้นหมดไปแล้วหมอลำผู้เดียวต่อมาก็ไม่มีลำกลอนลำกลอนนี่ยังหลายอยู่ นะครับหมอลำกลอนต่อมาก็มีลำหมู่หมู่ก็มีสองประเภทหมู่เพิ่นหมู่เวียง แล้วก็หมอลำผีฟ้าของเฮานั่นล่ะ หมอลำจำท้องถิ่น มื้อนี้ใส่ฟังหมอลำก่อน ลำลายทางสั้น ลายทางสั้นไหว้อ้อย่อคู่ ไหว้หาคุณครูบาอาจารย์ไหว้หาคุณพ่อคุณแม่ อ้าวบาดนี้พี่น้องอยู่ทั่วโลกรับฟังลายทั้งสั้นพ่อปอฉลาดน้อยลำไหว้คู่เซิน โอ ละนอ เออเพิ่นว่าพุทธเอ้ยพุทธพุทธรัตนัง ธัมมังรัตนังสังฆังรัตนังโลอ่อนแต่นอพุทธังจงมาปกมาบัง จงมากังมาเหลี่ยม พี่น้องอยู่ทั่วโลกเออ เออ โอ้ยละน้อง แก้วแกนแหวนทองคำเออ สวยแล้ว ละแบนวามเด้อดังจังว่าสาธุเด้อข้าก็นอบนอบนิ้วผมกับวันทานี่ก็วันทานบให้ใส่หัวจอบเก่าวอนถึงเจ้าอาจารย์ผู้สอนสั่งผู้ขาลำมือนี่ดีล้นลืมเขาอาปากเบาให้มีผู้แก้ขามยามนั้นเดือก็ยามแม่ย่อมือยกเสียนกายงามโกงตนตัวน้องให้สวยดีสีสง่าผู้สาวมานั่งเฝ้าจนถึงเสาจะเมื่อมาบัดนี้ผมก็ก้มกราบไหว้กับพ่อแม่ทั้งสองมาประคองย้ำลำซอยผมวันนี้นี่ลายยาพี่ย่อแขนฟอดแอดที่เสียงแขนบาดฟอนคอนยองทั่วแดนทุกเขตแค้นพื้นแผ่นธรณีทุกเขตแค้นพื้นแผ่นธรณีกะยาได้มีแนวบังเลือนไหลปานหามย้ำรับหลอกให้เสียงห้องดังมวนส่วนคนมาดังเฝ้าจนถึงเสาจากมือสาวซ้ำน้อยคอยก่อนเด้อครับสาวซ้ำน้อยคอยก่อนเด้อครับอย่าฟักกับเมื่อนอนขอพี่ต่อจะวันนี้ วันนี้ก็ดีไปหรือหายกับหมอลำไอ้ทางคู่ดีหรือหายกับหมอลำทางคู่ละทางคนทางฝูงหมอลำแย่งแข่งกันมือมีดันว่ามาแข่งชิงชัยมือเนี่ยนากาบามาแข่งชิงชัยกับไปบอดีไปน้องเตฟ้าลำอยู่ทั้งหานศรัทธาทานทำบุญกองใหญ่ไปจ้างผมผู้ขามาลองสอลำกราบทุกท่านคุณแห่งอาจารย์กราบทุกท่านคุณแห่งอาจารย์สาธุเด้อสาธุเด้อคุณผู้มาซอยผมวันนี้ลมวันนี้ให้เสียงได้ใส่ซองลมวันนี้ให้เสียงได้ใส่ซองเอาให้คนในยองดังก้องทั่วอีสานให้ดังก้องทั่วอีสานนั้น เอาละสวัสดี ขอกราบเรียนพ่อแม่พี่น้องป้องปายผู้อยู่ต่างประเทศผู้อยู่ในประเทศของเฮาสู่กูสู่คนลูกหลาน มื้อนี้ได้มา ออกช่อง YouTube ของคุณพ่อฉลาดน้อยส่งเสริมศิลปินแห่งชาติบ้านเฮาขอฝากลูกฝากเต้าสู่คู่สู่คนโปรดติดตามโปรดกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้คุณพ่อเนี่ยเด้อลูกหลา ผู้อยู่ต่างประเทศก็ได้อยู่เกาหลีอยู่ไต้หวันอยู่อเมริกาอยู่แคนาดาอยู่ พุ่นละทางสวิตเซอร์แลนด์ทาง เยอรมันพุ่นละอยู่ทั่วโลกมองใดอยู่ญี่ปุ่นสู่คู่สู่คนลูกหลานเอาละมื้อนี้เป็นบุญหลายสายยาวมีโอกาสได้ลำทางสั่นวายอ้อยอคู่ต่อไปนี้ก็สิบอกบ้านอยู่อูนอนลูกหลานผู้อยู่ต่างประเทศอยู่ทุกประเทศบ่ฮู้ว่าคุณพ่อปอฉลาดน้อยบ้านเกิดไสแอแพ้สะบือพื้อปะออมพ่ออยู่ไส อายุอานามปีนี้ได้ท่อใดก็สิบอกลูกบอกหลานสู่คู่สู่คนซอยสืบสานซอยอนุรักษ์ ลำก่อนของพวกเฮาไว้แน่อ่ะบัดนี้บอกบ้านอยู่อูนอนจักหน่อย อ่ะ ก่อนใส่ YouTube ให้ลูกให้หลาน แม่นว่าเดินนางจะฟังเจ้าฟังบุกพังดอกดูฟังเจ้าฟังบุกพังดอกดูผมสิบอกบ้านอยู่กำเนิดเกิดมาผมเป็นลูกชาวนาสาวสวนสาวให้บัดน้องบ่พอใหญ่จุงเกี่ยวเพื่อสายฟังเสบัลละใจไอ้ฟังคักคักพ่อกับแม่พันหักพ่อปาดดวงตาแต่ผมเกิดขึ้นมาเป็นไส้คู่แฝด พ่อเป็นลูกฝาแฝดเด้อลูกหลานเลยโพที่แรกเสือว่าเฉลียวคนปาดเปียวคือพ่อฉลาดสิบสองปีคิดอยากเป็นนักปราชญ์นักเทศมาที่ไปเป็นสังกาเลรับใส่หลวงพ่อนางเอ็ดดาวก็จอเพิ่นหายเพิ่นตีออกจากสังกาเลบวชเป็นเณรน้อยนายหลวงตาเพิ่นป้ออยู่วัดบูรพากรสิไปสิมากราบลาบอกเราเฮ็ดบ่ถือกระดอนเขาบักกอกสับหัวแนวเป็นจั่วต้องฟังคำเพิ่นเว้าเสือผู้เฒ่ามันบ่เสียหายเสียก็เสียบ่หลายกันฟังคำผู้เฒ่ายามมีบุญก็เว้าให้ผมเทศลองดูเสียงเดียตัวย่าโคเน้นหน่อยเพิ่นว่าได้ยินแต่เขาซานักเทศมาที่ย่าโคบทเสียงดีบ้านหนองไข่นกไผฟังแล้วมีแต่คนย่อยกคนยองคนสองจากเสียงของเสียงกองบาประเทศคักคักผมฟังแล้วกันว่าผมนี่มักถืออกถือใจก็พอกันเลยพาไปฝากเป็นสิทานทั้งเรื่องทั้งอ่าน ทั้งอ่านขีดลองร้องเสียงให้นั่นเด้อที่กับสำเนียงเสียงสูงเสียงต่ำเทศเป็นเฮวกับพนำปล่อยออกลองดูไปกาพวกยาคู่พวกเป็นรุ่นพี่บุญดันเด้อบุญสามเดือนสี่บุญพ่อเวทกันลอในอินเสียงลำก่อนลำวอนลำวีมวนเอเล่คนเพเสียงพอทองคำพี่ชะวีมันลำเลืองนั่งแต่งอ่อนห้องนั้นอยู่วันวอนเสียงนกกาเบาขึ้นคิดเบิ่งเอากะจากลาสิเพศคิดจังหนึ่งเมื่อเสียดายเสียงเทศพวมมวลยามบุญลาก็เด้อบุญคุณอาชาบุสอดสั่งผมนั่นเด้อผมจะไปวังบังปอนเฉียดปูดอกแม่ออกเอามาทานหวานข้าวสู่ยาง แต่เมื่อนั้นผมย่างเข้าสู่ศาลาปลาทานดวงตาไปกับรุ่นเพบุญเดือนสามเดือนสี่คือเก่าคือหลังเด้อโยมเด้อขั้นเป็นหมอลำดังสิกลับมายามใหม่ลาก็เด้อพ่อใหญ่ลงตวนตาเสียลาก็เด้อลงมีผู้เคยแค้นขันบาทแน่น้อยปอฉลาดสิไปเป็นหมอลำลาก็เด้อไอ้หอมลาแล้วลาก่อนสิดัดเดือสิไปห้องวันวานคือพอทองคำไปนั่นเด้อไปหาดลองหาดลำให้คนเขาเบิ่งยกแขนขึ้นเปิงเซิงขีดทิวเขียนตาให้นั่นเด้อสมงานสัตว์ทั้งเจ้าภาผู้ใหญ่ ลังเสมันขนาดใหญ่หมอลำโมเพิ่นดังผมก็ติดตามฟังเอาเป็นตัวอย่างแต่เมื่อนั้นผมย่างเข้าสู่วงการอุบลพัฒนาก็อยู่เมืองขอนแก่นพออำพรเล่าแลนเสริมทรงวงการออกอากาศนิทานนกย่างข่าวเท้ากำทั้งจงหาขอนแก่นดังทั่วเมืองไทยอังคารังคุณใจล้อมเป็นครูพระไปประกวดใส่กชนะจนสื่อเสียงดังแม่เอ๋ยเขาว่าเสียงละคังเสียงอ้อยเสียงเอ็น ลูกคนดังเห็นเห็นเป็นคืนมัดตัวผู้ไม่ลูกมีผัวก็อยากมาทำข่าวหมอแค้นเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยตั้งแต่พอเป็นบ่าวนี่รูปรอข้อกลมตั้งแต่ก่อนส่งผมลากใส่เกินหล่อแม่นอีหลีเด้อคุณพ่อไปถามข่าวเอาเด้อเดี๋ยวนี้แม่ปอยโตขัดนาดหมอลำปอฉลาดอายุเจ็ดสิบห้าปลายมีลูกสาวลูกชายเต็มบ้านหลานพอ อันคุ้มงามคุ้มรอก็บ่ต้องถามหากระทั่งอเมริกากะเยอรมันญี่ปุ่นนำญี่ปุ่นผมแม่ลำจนมุนทั่วโลกไทยแลนด์ขันได้ยินเสียงแค่หมอลำปอฉลาดฉลาดยังกะหูตาตาฟอดแอนเป็นว่องบ่จากสิ่งจากโขงเวสกีเล่ามวนสีหน้านวลส่วนไว้เหลวลองทอนั้น เลิก ลูกหลานเอ้ยพ่อเป็นลูกฝาแฝดเด้อเกิดมาพร้อมกันสองคน เอ่ออ้ายชื่อว่านายเฉลียว พ่อนี่ชื่อว่านายฉลาด อ้ายชื่อว่านายกลมผมพ่อนี่ชื่อว่านายเป นายเปนายกลมเฉลียวฉลาด น้อยได้มาจากผมเป็นคนนักมวยมักมวยเด้อ พ่อมักมวยตั้งแต่เป็นเณรบวชเป็นเณรน้อยๆเออมักมวยมวยไปต่อยกันอยู่ในวัดหั่น
ครับ
มีแต่บักต่อยดีๆต่อยดัง
มีสนามซ้อมมวย
เอ่อมีสนามซ้อมมวยอยู่ใต้ทางวัดบุรพาบุรพาอยู่เมืองอุบล อ่า ขายมวยอยู่หั่น คันยามใดบ่ายสองบ่ายสามมานี่ ก็มาซ้อมมวยคันบ่มีครูซ้อมเขาก็เอิ้นเณรนั่นไปซ้อม ก็เลยไปซ้อมนำเขาซ้อมไปซ้อมมาก็ผูกพันกับมวย ก็เลยมัก ก็มีอรชุนน้อยอภิเดชน้อยดีเซนน้อยพุทธพาดน้อย ชื่อนักมวยดังๆหมู่นี้ชาติชายน้อยจังซี่ ก็เลย อ่ามาเป็น หมอลำ เฮ็ดจังได๋มันก็บ่ดังอัดชุดใดมันก็บ่ดัง อัดชุดลำลองตามน้องทุสานอวยพรปีใหม่เตือนสาวภาคหนึ่งภาคสองเปลี่ยนชื่อ เปเอาสระเอออกเอาปอไว้
ตัดเรียออก
จากสระเอออกเอาปอไว้ปอฉลาดส่งเสริมน้อยยืมจากนักมวยซุ้มนั่นล่ะมาใส่
มักแห้ง
มักแฮง จังได้ชื่อว่าปอฉลาดน้อยส่งเสริม จังดังซะเด้ ดังแล้วก็ลำให้พ่อให้แม่พี่น้อง ซุมื้อนี้โอ้ยอนุรักษ์ไว้ลูกเอ้ย อ่าลำทำนองอุบลมันลำยาก อ่าเนื่องจากหนึ่งต้องเสียงดีสองต้องมีลูกคอลูกคอก็มีลูกคอนอกมีลูกคอใน อ่าหัดยากโอนี่ก็คือกันการโอหาฟ้าหาฝนโอหาบุญ อ่าส่วนมากก็โอหาฟ้าหาฝนน่ะหมอลำการเกษตรอ่าลางเที่ยคันไปงานบุญก็เอิ้นหาบุญฟ้าบ่เอิ้นหาฝนบ่เอิ้นฮอด เอิ้นหาบุญ อ่านี่คือความเป็นมาของพ่อ อายุสิบเจ็ดปีสิกสิกเพราะมักพ่อใหญ่ทองคำก็มีชวี อ่าอยากเป็นหมอลำหลาย นอนคิดอยู่สองปีได้ จังสิกได้ อ่าคิดว่าออกจังได๋ สิกออกไปนี่ก็ต้องไปเป็นหมอลำให้ได้ ตั้งใจไว้จังซั่น มิฉะนั้นได้สิบเจ็ดปีเลยสิกสิกแล้วก็ไปอยู่นำหมอลำอำเภอม่วงสามสิบปีอยู่นำหมอลำหมู่ อยู่หั่นอีกห้าปี เขาบ่ให้เป็นพระเอก ก็เลยมาตั้งคณะอีกสองปีคณะเจ้าของ ชื่อว่าปอฉลาดน้อยรุ่งเรืองศิลป์ อัศวินพลงามหนองบัว
คือสิยาก
มันหมอลำอยู่กันหลายบ้าน
หลายบาทเอารวมเลย
อยู่หลายบ้าน เออคันเอาชื่อแต่บ้านหนองบัวบ้านเดียวเขาสิบ่อยู่นำ ก็เลยเอาใส่ชื่อปอฉลาดน้อยรุ่งเรืองศิลป์อัศวินโพลงามหนองบ่อดงบังจานแต่นนและมะเขือพอหมดแล้วล่ะ เออนี่คือความเป็นมาของพ่อ อีกแล้วครับ เอ่อ อยู่เป็นหมอลำหมอลำอยู่นำคณะนั้นคณะนี้ เออลูกหลานเอ้ย จนอายุป่านนี้เป็นหมอลำตั้งแต่อายุสิบเจ็ดปีอยู่หลายคณะ อยู่โอ้จะมันอยู่หลายคณะสอสมนึกก็อยู่สอสามัคคีก็อยู่ สอ เสียงทองก็อยู่ อ่าแล้วก็ หงฟ้าก็อยู่ หงฟ้ามีสองหงฟ้าพุ่นเด้หงฟ้ามหาราชก็มีหงฟ้าพัฒนาก็มี สุดท้ายก็ไปอยู่อุบลพัฒนาอยู่ห้าปี สุดท้ายอีหลีนั่นคือมาอยู่เพชรอุบลปีพศสองพันห้าร้อยสิบแปด นี่คือความเป็นมาของคุณพ่อเด้อลูกหลานสัวสิได้ดังสัวสิได้มีชื่อมีเสียงดังก็บ่แม่นดังย้อนตัวพ่อดอกย้อนลูกย้อนหลานย้อนพี่ย้อนน้องเฮานี่ล่ะ เออว่าลำมวนลำดีอย่างทำนองนี่ล่ะ เอ่อดีคันบ่มีผู้ฟังคันบ่มีผู้ชมก็ดังไปบ่ได้ มื้อนั้นพ่อก็ขอขอบคุณลูกคุณหลานคุณพ่อคุณแม่ผู้ฟังลำ อันสิได้สิเอ่อป่วยเป็นสิก็สั่งไว้ แปลพ่อฉลาดน้อยเด้อหมอลำให้เพิ่นว่าอ่ะวังหันเป็นหมอลำทั้งสั้น บัดนี้ฟังเป็นหมอลำทั้งรอง มันมีสั้นมีรองมีเตยอ่ะฟังลำรองม่วนๆ เอ่อเอ๊ะมื้อนี้สิให้เอิ้นหาฟ้าบ่น้อง คนลางคนนี่คันบ่แม่นฟ้าฮ้องคมอย่าลืมคนเป็นหลับสั่งนี่บ่แม่นปอฉลาดนะ อ๋อเด้อละนะ นี่แล้วเพิ่นว่าน่ะเอ้าลองฟังเบิ่ง ลำลองปอฉลาดน้อย เอาแบบมีฟ้าเนาะ โอ้ย ฟ้าเอ้ยฟ้าห้องควม อย่าลืมความพิลาดสั่ง เด้อนาง เหลือบัดนี้บาดว่าฟ้าห้องต้องเสียงตึงพุ่นถึงพี่พี่หมอลำคิดหอดน้องน้ำตาย้อย โสดยาวลง โสดยาวลง โอ้ย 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 มาวัดนี้พวกพี่น้องเฮานับถือศาสนาพุทธบ่ได้น้อง แม่นทำบุญหรือยังทานผู้ฟังทางนี้ทำความดียังบ้างทำทานยังแน่เผยแผ่ตักบาตรและญาติน้ำไปนอเจ้าพุทธชนให้แสวงซอกคนคิดอ่านแต่ทาง พระมันทำจิตทำใจอย่าเสียเลยเลิกเล่นหัวใจเป็นทั้งเลวสิพาตัวใส่ซองเด้อพ่อแม่พี่น้องสาวแสผู้สุคนเฮานี่เกิดรวมต้นสามหอมดอกโพสีองค์พระสัพพยุมี เทศนาโนสอนไว้ มีจิตใจแสงกลางไว้ที่แสงประทีปส่อง โอ้ ทำแต่ถึงที่ต้องบ่ปองเขาดอกป่าแค่นี้แต่ทำแน่แท้ตั้งเทียงพรหมวิหารใจว่าเป็นพญามารส่วนใจก็ใสแจ้งบ่เหล่าป้างความหายเบียนกายพ่อสัตว์น้อยผีบ่บ่นคนบ่กะปอกขาหมู่เฮาเป็นจังไดพวกหมู่เจ้าพ่อแม่ไผก็ได้หญิงหรือชายมาฟังลำสิหำเพิ่งตอนนี้เป็นคาติเตือนใจให้ศรัทธาไทยพี่น้องต่อพ่อแม่เฒ่าแก่แล้วสิค้างเมื่อไม่จื้อจำนี่ละเนาะเพิ่นว่าเกิดเป็นคนคนสร้างสังฆทานอย่าเว้นปล่อยจังหันตักบาทนี้แผ่นพร้อมให้ยืนสองนี่ละน้องเพิ่นว่าจงใจสร้างสถามีนมเสือพลาของท่านดื้ออันเอกล้นบุญคำเมื่อสิมังศรัทธาเอ๋ยศรัทธาสร้างทำบุญให้เว้นบาปตาบต่อเท่าจนเข้าสู่นิพพานเพิ่นว่าท่านั่งตั้งจากขังบริจาคหากเป็นผลประเสริฐแท้ความพระเจ้าเพิ่นสั่งสอน นี่ละน้องเพิ่นว่าฮีตสิบสองของเมืองสร้างทางดีอย่าป่าปล่อยทำแต่เล็กทำแต่น้อยบุญได้สิยอมดำบุญนี่ละพระประเสริฐเลิศล้ำ อ๋อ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  อ๋ออ๋ออ๋อ อ๋อ มาบัดนี้บุญนิลาภาประเสริฐเลิศล้ำทำแต่การกุศล ผลอาเนกอานับแน่นอนมานำอยู่สุดที่ดังยังผลคำทำมาไปพวกพ่อแม่เฒ่าแก่อายุคอยมาแล้วให้ห่วงทานท่านทั้งหลายฟังผมลองล้ำไม่ได้ขาดอย่าประมาทเด้อพี่น้องทำสร้างส่วนบุญสาราทุนเอาไว้ทำบุญไปนำแน่บาดถึงขาวเฮาแก่ไปในภายพาคุณไปละสิหงเหืองพันว่าอานิจังเอิง โอ้ยบ่มีมันอนันตังมันบ่เที่ยงอานิจังนี่นะเจ้าแปรปิ่นเปียงบ่ถอยสังขารคนนับมือคอยสิขอได้คำดลงกุดสังขารคนคงไว้มุดผู้อยู่ยืนไปได้จะได้ได้เป็นข้อล้อฟังปออีกจักหน่อย ยายเอ้ยยาย ยายเอ้ยยายอดฟังปอฉลาดน้อย ไผฟังแล้ว จงมันทานหวานเลิงเลิงอ๋อ อ๋อ ย โอ้ยนอโอ้ยโอ้ยโอ้ย ลาดอม กดไลค์กดแชร์ให้พอในเด้อลูกหลาน สงสารผู้เฒ่า กลับมาเฮ็ดช่องช่วงนี้ย่านลูกย่านหลาน ลืมจันดอกอ่าเพราะว่ากลับมาช่วงนี้ก็มีคนถามหา ถามหาผู้นั้นแน่ถามหาผู้นี้แน่เด้อลูกเด้อกะต่อไปก็สิเอามาฝากอยู่ดอกเนาะอันนี้เป็นลำลองทำนองอุบล ทำนองอุบลนี่บ่เอิ้นหาฟ้าก็เอิ้นหาฝน บ่เอิ้นหาฝนก็เอิ้นหาแดดหาลมนี่คือสไตล์ของพ่อใหญ่ปอสลาดน้อย อ่ะ ให้ลูกให้หลานกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ คุณพ่อได้เด้อลูกหลานเด้อ คุณละฝากไปทางแคนาดาฝากไปทางอเมริกา เว้าพื้นอเมริกานี่หลายรัฐที่พ่อไปอยู่ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสองพ่อไป นะครับไปได้มาบ่แม่นยี่สิบสองปีนี่บ่ ก็ไปอยู่เฟสโนเด้อไปอยู่เฟสโนไปอยู่นำแม่ใหญ่ไผจักมีชีวิตอยู่บ่น้อ ไปอยู่กับแม่ใหญ่ สุมาลี พอสมบูรณ์ แม่ใหญ่เฉียด ก็ไปอยู่พุ่นละอยู่ เนวาดาแน่ไปอยู่ฟอร์ตเวิร์ธดาลัสอยู่พุ่นละอยู่ทาง เท็กซัสนำพ่อใหญ่ ตู้หลองโอ้ยคิดฮอดตู้หลองเด้ ตู้สุกก็อยู่ฟอร์ตสมิธ แล้วก็หลายแล้วก็ไปอยู่ หลายๆที่ล่ะ แล้วก็มาก็มาอาศัยอยู่เฟสโนคือเก่าล่ะ เอ้าวันนี้ฟังลำเตยลงเตยมีรองมีสั่นมีรองมีเตยอ่ะเตย โอ้ยแม่นกับนาง ลาดงสาวกับนางเมื่อแต่ลำทางบัดหันเลยเตยทะลองมัดตะลำกะละมาละลองแล้วละเธอนางเขาเสกันเจ้าผู้น้อยดองแดงดองแดงดองแดงเย้าให้พี่แตงจักคือสิตาตื่นศีลมือสิแตงถูกกะละวานังสออ่อนขัดออกไปนอนนอนเดี๋ยวแหลงแข้งถึงอานั้นเจ้าโมอุ่นแจมกินบนคือโพจังน้องเอาสอนนันผู้จังไดขันผู้จบจังน้องขันผู้งามจังน้องสั่งบ่ไป เกิดกามทางอุบลนาคำ ดินดำกะละมาน้ำซุ่มนั่นขั้นได้ป่ากุมบ้อนทางแค่เจ้าเขียงหางขั้นได้ป่านั่งบอนซ้อนหัวเออนั่งเขาแต่ฟังนั้นเขาแต่ฟังเขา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 แต่ฟังป่าสะโดกะละมานะโดเต้นป่านฝ่าเจ้าลงลงเจ้าหงงามคำพายบ่วังง้อยเจ้าไม่ต่ำบ่ได้สาวฟังลำนั้นเกิดมาในกาลนาศาสตร์นี้ที่ขี่เจ้าสมามฟัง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 โอ้ยเสียงที่ดังเปิดฟังเถิดนาตามเสียงที่ดังแววมาตามเสียงมาที่ดังแววมาปอฉลาดปัญญาผู้อกระทมรักแล้วไม่สมหัวใจนี่จริง ขอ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 แอบอิง ขอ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 แอบอิงไม่เคยเห็นจริงชอบหักหลังพูดจาในปากว่าน่าฟัง พูดจาปากว่าน่าฟังอ้อแต่บางหลังมันชอบจริงไม่อยากสุขสิงเยงเล่นตัว สมจะควรแล้ว สมนี่จะควรแล้วลำลงลำลงสะกอนลำลงสะกอนลำลาสะกอนหมอลำปอเศร้าลงเท่านี้ ที่นาเจ้าก็ฟัง ทุกทละเทมาในงานทุกทละเทมาในงานหน้าตาเบิกบานยิ้มแย้มแจ่มใส พวกเรามาจากแดนไกลพวกเรามาจากแดนไกลแต่ว่าน้ำใจเราสามัคคีโออ้อมอารีเราพี่น้องกันโออ้อมอารีเราพี่น้องกันสำคัญอ่อยในงานวันนี้ สำคัญอ่อยในงานวันนี้ให้พี่น้องสุขเขียพี่น้องมวลซืนมวลเซินมวลเซินมวลเซินงานของเขาสิสำเร็จรับเลื่อนคืนบ้านให้ท่านอยู่ดีสุขีมีมังสุขขังมังมีสุขีมีมังเด้อผู้ฟังลำเอ่ยอย่าป่าอย่าเลยศิลปะและวัฒนธรรมหมู่เฮา เด้อ